นะครับเพื่อนๆกลับ <laughs> กลับแล้วครับ ฝนตกเงียบ ผู้โดยสารไม่มี ค้าขายก็แย่ กลับดีกว่าครับ ไปพักผ่อนแม่บ้านชวนไปพักผ่อน <laughs> วันนี้ไม่ดีแล้วครับวันนี้ฝนตก ฝนตกตั้งแต่สิบโมงครับสิบเอ็ดโมงครับ สิบเอ็ดโมง สภาพ พรุ่งนี้แก้ตัวใหม่ <coughs> พรุ่งนี้แก้ตัวใหม่อย่างเงี้ยครับอาชีพขับวินก็เป็นอย่างนี้แหละ ฝนตกก็แย่ค้าขายก็แย่ครับ สู้ๆครับชีวิต อะไรมาก นะครับ ไปครับไปหาลูกชายกัน กลับรถกลับบ้านดีกว่าครับ แล้วหาลูกชาย ไปลูกกลับบ้านเรา อุ่นเครื่องสตาร์ทเครื่องแป๊บนึงครับเพื่อนๆ เดินทางกลับบ้านครับ <laughs> ไปครับกลับบ้านกัน กลับห้องครับ วันนี้ ดูฮะอากาศ ตอนนี้ยังตกอยู่นะครับ ไปครับและอุ่นเครื่องลูกชายเสร็จ <laughs> กลับบ้านครับ กลับห้อง ไม่ดีแล้วครับวันนี้ไม่ดีเลย แย่แย่ขายไม่ดี แม่บ้านได้อยู่มั้งขายขายกาแฟวันนี้ไม่ค่อยได้ช่วยแม่บ้านครับแต่ว่าขับวินวันนี้ไม่ได้ครับ วันนี้แย่จริงๆ สู้ใหม่ครับพรุ่งนี้ลุยต่อ <laughs> พรุ่งนี้ลุยต่อ นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านนอกกัน ฝนยังตกอยู่นะครับเพื่อนๆ ยังตกกันอยู่เลยครับเนี่ย ท่านข้างๆรถ ไม่เป็นไรครับเรา ขับรถกลับบ้านก็ไม่เปียกหรอก <laughs> ไม่เปียกไม่เปียก ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องอัมพรพีนจิตนะครับผม ก็ เช็คดูยอดชั่วโมงก็ได้ประมาณร้อย เกือบร้อยสามสิบชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> ดีใจมากขอบคุณนะครับ ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูช่องเล็กๆช่องอัมพรพีนจิต ร้อยสามสิบชั่วโมงแล้วครับผม ดีใจมากครับขอบคุณครับ สู้ไปเรื่อยๆครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับเพื่อนๆสู้ไปกับอัมพรชาว YouTube ทุกท่าน ไปครับ กลับบ้านกันครับลูกเราไปนะครับเพื่อนๆ <laughs> ฝนตกอยู่เลยครับ รถก็ติดจังเลย ถึงบ้านแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวจอดลูกชายแป๊บหนึ่ง หาที่จอดก่อนครับ ที่จอดไม่ค่อยมี <laughs> มีไหมนู่นนะที่จอดมีมีมีโอเคโอเคเดี๋ยวเขาซองนี่ดีกว่า อยู่ ส่วนรวมก็อย่างนี้แหละครับที่จอดก็จะไม่ค่อยมี <laughs> ตรงว่างตรงไหนก็จอดตรงนั้นนะครับ นี่ฮะ คึ้มๆอยู่ครับนู่นนะ คึ้มเลยครับ ตกตลอดครับ กรุงเทพมหานคร สะพานสูง <laughs> หน้าฝนครับต้องเข้าใจ ทำใจ สู้ๆนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ไปครับจอดรถก่อนครับเพื่อนๆถึงบ้านแล้ว จอดรถเรียบร้อย <laughs> มีความสุขกับการทำงานนะครับเพื่อนๆวันเสาร์ สิบห้าสิงหา พรุ่งนี้มีลุ้น <laughs> พรุ่งนี้มีลุ้น <laughs> พรุ่งนี้สิบหก สิบหกวันอาทิตย์ครับ สิบหกวันอาทิตย์ มีลุ้นกัน ก็ มีความสุขกับการทำงานนะครับเพื่อนๆมีความสุขกับการทำคลิป นะครับ คลิปวิดีโอ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่แวะมา ติดตามให้กำลังใจช่องอัมพรนะครับ ช่องอัมพรช่องเล็กๆครับ ช่องเล็กๆก็ เพื่อนเก่าก็ให้กำลังใจกันไปนานๆครับ เพื่อนใหม่ก็ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมครับ ยินดีต้อนรับเหมือนเดิม เห็นเพื่อนๆทำช่อง YouTube แล้ว น่าดีใจแทนจริงๆเลย บางคนก็ ถึงถึงถึงพันซับแล้ว บางคนก็ ใกล้เวลาแล้ว ใกล้โฆษณาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังมีโฆษณาเข้านะครับ เพื่อนๆที่ ที่ติดตามกันนะครับเพื่อนเก่าที่ ที่ผ่านกฎแล้วนะครับ ช่องช่องของเพื่อนๆจะมีโฆษณาใช่ไหมครับ ช่องมีโฆษณา ผมก็จะเปิด เข้าไปดูคลิป เข้าไปให้กำลังใจก็จะมีโฆษณาขึ้น โฆษณาผมจะไม่เลื่อนผ่านนะครับ โฆษณาผมจะไม่กดข้ามนะครับ ผมจะเปิดจนกว่าโฆษณาจบ แล้วก็ดูคลิปต่อ อันนั้นคือเพื่อนๆจะได้ กำลังใจจากผม ใจแลกใจครับนี่คือให้ใจกับเพื่อนๆ โฆษณาเข้าช่องของท่านท่านมีโฆษณาก็คือ ท่านก็มีรายได้นะครับ ผมก็เพิ่มรายได้ให้ท่าน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่า นะครับที่ผ่านกฎไปแล้วหรือเพื่อนใหม่ที่กำลังจะผ่านนะครับ มีโฆษณาเข้าผมไม่เคยกดข้าม นะครับผมจะดูจนกว่าโฆษณาจบแล้วก็ดูคลิปของท่าน แล้วค่อยคอมเมนต์ให้กำลังใจท่าน นั่นคือกำลังใจจากผม อัมพรพินจิต นะครับ คนอื่นจะเป็นยังไงผมไม่ทราบนะฮะ <laughs> ท่านอื่นยังไงผมไม่ทราบนะฮะอันนี้ผมนะครับ ผมให้ ผมให้เพื่อน ให้เพื่อน เพื่อนที่นี่คือเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ผมให้ ให้กำลังใจให้คอมเมนต์อาจจะช้านิดนึง นะครับอาจจะช้านิดนึง หรือว่าบางทีก็อาจจะไปเร็วหน่อย <laughs> นะครับ ช่องของท่านมีโฆษณาเข้า ผมดูจนจบแล้วดูคลิปของท่านถึงจะให้กำลังใจท่าน ยินดีครับเพื่อน ยินดีกับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ที่มีคนติดตามเยอะนะครับ ผมก็ยังไม่เยอะนะฮะตอนนี้ ไปเช็คดูชั่วโมงก็ ร้อยสามสิบประมาณร้อยสามสิบชั่วโมง <laughs> ยังอีกยาวฮะยังอีกไกล ยังอีกไกลครับยังอีกไกลมาก สี่พัน ชั่วโมงนะครับ <laughs> อัมพรเพิ่งจะได้ร้อยสามสิบ สู้ๆครับสู้ๆช่วยๆกัน เพื่อนๆที่กำลังจะผ่านกฎก็อัมพรก็จะช่วย เป็นกำลังใจให้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนๆชาว YouTube มีแต่พวกเราชาว YouTube นี่แหละครับที่ให้กำลังใจกัน นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมอัมพรพินจิต ฝากช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วครับขึ้นบ้านก่อนครับสวัสดีครับ